ปัญหามันอยู่ที่โครงการอยู่ตรงนี้ครับวงเงินทั้งหมดทั้งโครงการ140,000 ล้านบาท
ค่ะ
แต่เฉพาะส่วนศูนย์วัฒนธรรมไปถึงบางขุนนนท์ซึ่งต้องมุด ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาอุโมงค์ไปด้วยเนี่ยนะ ประมาณ 96,000 กว่าล้านบาททั้งสองตัวนี้แหละคือตัวปัญหาที่คิดว่าจะมีผู้ประมูลไม่กี่รายมีโผล่ออกไปคือกลุ่ม BTS เนี่ยเข้าไปประมูลโครงการนี้ด้วยพอเกิดการประมูลแข่งปรากฏว่ามีเอกชนรายหนึ่งที่ไปซื้อซองเนี่ย คือบริษัทอิตาเลียนไทยร้องบอกว่า ไอ้เงื่อนไข TOR ที่เปิดให้เอกชนมาลงทุนแบบ PPP Net Cost เนี่ยนะ งานโยธาประมาณ 90,000 กว่าล้านเนี่ยงานระบบประมาณเนี้ย
งานระบบ 32,000 ล้าน
และใช้วิธีการประมูลแบบเดิมไม่น่าจะถูก
การประชุมครม.นำมาสู่เรื่องของการมาพูดคุยเรื่องของสายสีเขียวสำหรับรถไฟฟ้าสายสีเขียวและสายสีส้มซึ่งเราได้มีการนำเสนอไปแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นคนละสายแต่ว่าเป็นเรื่องเดียวกันค่ะ
โครงการสองโครงการ ผูกแน่นกัน เหมือนเรื่องราวเดียวกัน
บางคนบอกว่ามัดกันเลย
แต่ต่างกรรมต่างวาระกัน
ใช่ค่ะ
สายสีเขียวเป็นสายที่สัมปทาน เชื่อมต่อกับ BTS ที่วิ่งอยู่ณปัจจุบัน
ค่ะ
ไปคูคตไปสมุทรปราการแล้วมาร้อยต่อในใจกลางเมือง
ถูกต้องค่ะ
65 บาทตลอดสาย
ค่ะ
แลกกับสัญญาสัมปทานไป
30 ปี
30 ปี และรับทั้งหนี้และการลงทุนไปบริหารจัดการแทนกทม.
ค่ะ
ถกกันในครม.รัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลบอยคอตไม่ร่วมสังฆกรรม ถามว่าทำไมมันผูกพันกับสายสีส้ม
เมื่อวานเราเสนอให้คุณผู้ชมเห็นไปแล้ว
ใช่สายสีส้ม เป็นโครงการรถไฟฟ้า ผ่าใจกลางเมืองเช่นเดียวกัน ตกและตะวันออก ตะวัน ตก นะครับตะวันตกไปไหน
เนี่ยครับ
นนบางขุนนนท์
จากบางขุนนนท์สิริราชราชเทวี
มาเชื่อมต่อที่ศูนย์วัฒนธรรม
ค่ะ
อีกฟากหนึ่งจากศูนย์วัฒนธรรมไอ้พวกนี้ประมูลไปแล้วไปมีนบุรี
ไปมีนบุรี
ปัญหามันอยู่ที่โครงการอยู่ตรงนี้ครับ
อยู่ตรงฝั่งนี้นะคะ
ใช่วงเงินทั้งหมดทั้งโครงการ140,000 ล้านบาท
ค่ะ
แต่เฉพาะส่วนศูนย์วัฒนธรรมไปถึงบางขุนนนท์ซึ่งต้องมุด ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาอุโมงค์ไปด้วยเนี่ยนะ ประมาณ 96,000 กว่าล้านบาท
ค่ะ
ทั้งสองตัวนี้แหละคือตัวปัญหา เพราะจู่ๆที่คิดว่าจะมีผู้ประมูลไม่กี่รายมีโผล่ออกไปคือกลุ่ม BTS เนี่ยเข้าไปประมูลโครงการนี้ด้วย
ค่ะ อย่างที่พี่โอบอกว่าต้องมุดต้องอะไรเนี่ยต้องใช้เขาเรียกว่า
เทคนิค
เทคนิค
มุดเข้าไปตรงนี้ด้วยไปร่วมประมูลแข่ง พอเกิดการประมูลแข่งปรากฏว่าอย่างไรครับ ปรากฏว่ามีเอกชนรายหนึ่งที่ไปซื้อซองเนี่ย
อืม
คือบริษัทอิตาเลียนไทย
ค่ะ
ร้องบอกว่า ไอ้เงื่อนไข TOR ที่เปิดให้เอกชนมาลงทุนแบบ PPP Net Cost เนี่ยนะ งานโยธาประมาณ 90,000 กว่าล้านเนี่ยงานระบบประมาณเนี้ย
ประงานระบบ 32,000 ล้าน
และใช้วิธีการประมูลแบบเดิมไม่น่าจะถูก ควรที่จะพิจารณาแก้ไข TOR เงื่อนไขหนึ่งรายเนี่ยร้อง
ค่ะ ค่ะ
คณะกรรมการตามมาตรา 35 เนี่ย รับเรื่อง
ทั้งที่ขายซองไปหมดแล้วนะคะ
ใช่ เปิด
เปิดซื้อ
ให้เอกชนไปรับซองไปพิจารณาและกำหนด
พิจารณาไปหมดละ
จะยื่นการประมูลอยู่แล้ว
ค่ะ
คณะกรรมการรับเรื่องจากนักร้อง ซึ่งคือบริษัทรับเหมารายใหญ่ มาแก้ไข TOR ครับ และล่าสุด ศาลปกครองกลาง ตัดสินคดีนี้เนื่องจาก BTS ฟ้องต่อศาลปกครอง2เรื่อง 1. การแก้ไข TOR เนี่ย
ค่ะ
โดยคณะกรรมการใน
มาตรา
ระหว่างทางเนี่ย
35 ระหว่างทางเนี่ย
ผิดกฎหมายหรือไม่ 2. ถ้าผิดกฎหมายขอเรียกค่าเสียหายไม่เท่าไหร่ครับ เรียกค่าเสียหายไป 500,000 บาท
เหมือนเรียกเพื่อที่จะ เป็นสัญลักษณ์แค่นั้นแหละพี่โอ
ศาลปกครองกลางพิจารณาเรียบร้อย อ่านคำพิพากษาในคดีดำหมายเลขที่
ค่ะ
2280/2563 บอกว่าการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การประมูลนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อันนี้เป็นเรื่องแรกที่ BTS เขาร้องและเป็นเรื่องหลักเลย
เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายก็แสดงว่ามีผู้กระทำผิด ตัวนี้แหละครับหัวใจต่อมา ศาลตัดสินในคดีนี้อีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
กรณีที่เรียกร้องค่าเสียหายนั่นน่ะ500,000นั่นแหละ
ค่ะ 500,000 บาทนะ
500,000 บาทนั่นแหละศาลยกฟ้อง
ค่ะ โดยให้เหตุผลว่า
บอกว่า ถึงไม่เรียกถึงเขาแก้ไม่แก้คุณก็จ่ายอยู่แล้ว หลังจากนี้ไปโครงการนี้จะเป็นยังไง
ค่ะ
มาดูนัยยะของคำพิพากษาครับ นัยยะของคำพิพากษาในเรื่องนี้ มีแค่5เรื่อง ประเด็นแรก
ประเด็นแรกนะคะศาลเห็นว่าหลักเกณฑ์การคัดเลือกเดิมได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการตัดสินในแต่ละด้านเป็นไปตามกฎหมายและเป็นไปตามมติของครม.ดังนั้นการกำหนดหลักเกณฑ์เดิมของรฟม.เนี่ยมันชอบด้วยเหตุผลแล้ว
ดูนะ ดูดีๆนะ การคัดเลือกเดิมในแต่ละด้านเป็นไปตามกฎหมาย
และเป็นไปตามมติ
และเป็นไปตามมติครม.ถ้าคุณแก้ไขแสดงว่าคุณขัดกับกฎหมายขัดกับมติครม.นี่หนึ่ง
ครม. มติครม.
สอง
มาตรา 38 ของพรบร่วมทุนไม่ได้ให้อำนาจคณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยไปแก้ไขหลักเกณฑ์ในส่วนที่คณะกรรมการและรฟม.อ้างว่ามีอำนาจในการแก้ไขค่ะ
โอ้โหหนักเลย
อันนี้แรงนะพี่โอ
หนักเลยนะ
ไม่มีอำนาจนะไม่ให้อำนาจ
แสดงว่าคุณทำแบบไม่มีอำนาจ นี่สองสาม
3ค่ะ อำนาจตามประกาศของคณะกรรมการนโยบายนะคะ ข้อที่ 4 วงเล็บ 9 และข้อที่ 17.1 ที่อ้างว่าให้คณะกรรมการคัดเลือกและรฟม.สามารถแก้ไขหลักเกณฑ์ได้นั้น เห็นว่าหลักเกณฑ์ใน RFP แม้ทำได้แต่ต้องไม่เกินขอบเขตอำนาจประกาศดังกล่าว และการแก้ไขเป็นส่วนสาระสำคัญซึ่งมีผลต่องบประมาณแผ่นดิน
เห็นไหมรฟม.อ้างว่าตัวเองมีอำนาจตามประกาศคณะกรรมการ
ข้อน
ข้อ 4 วงเล็บ
ี้
9 และข้อ 17 วงเล็บ 1 มีอำนาจในการแก้ไขหลักเกณฑ์ได้แต่ศาลเห็นว่า
ใช่ แก้ไข ศาลเห็นว่าการแก้ไขเนี่ยต้องไม่เกินขอบเขตอำนาจตามประกาศ แล้วก็เป็นส่วนสาระที่ไปแก้เนี่ยเป็นสาระสำคัญที่มีผลต่องบประมาณแผ่นดินด้วย
ศาลสั่ง ต้องดำเนินการเหมือนกับการกำหนดหลักเกณฑ์ฉบับแรก
คือต้องมีการรับฟังความคิดเห็นจากเอกชนที่เกี่ยวข้องค่ะ
นี่สาม
3ละ
เอาสี่
อ้าวคณะกรรมการคัดเลือกและรฟม.ใช้เวลา9วันนับตั้งแต่วันได้รับหนังสือจากอิตาเลียนไทยที่มีคนไปร้องนั่นแหละนักร้อง
นักร้องคือบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์
ใช่
ยักษ์ใหญ่ในวงการก่อสร้าง เมื่อซื้อซองไปแล้ว ได้ไปแล้วกลับมาฟ้อง
กลับมาร้อง
กลับมาร้องบอกว่ายังไงศาลบอกว่า
คณะกรรมการคัดเลือกเนี่ยใช้เวลาเพียง9วันนะคะในการแก้ไขหลักเกณฑ์คัดเลือกเนี่ยไม่ได้ดำเนินการรับฟังความคิดเห็นของเอกชนก่อนที่จะแก้ไขหลักเกณฑ์เป็นการดำเนินการที่ไม่ถูกต้อง
ศาลเห็นอย่างนี้ การแก้ไขหลักเกณฑ์การคัดเลือกเป็นเกณฑ์ price performance เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ
เรื่องราคา ค่ะ
ว่าคืออะไรดูนะ การแก้ไขหลักเกณฑ์การคัดเลือกใหม่เนี่ยให้เป็นเกณฑ์ price performance เป็นคำสั่งทางปกครองทั่วไปที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
นี่แบบ ประเดประดังเข้ามาเลยเนี่ย
นี่ผมสรุปให้
4 ข้อ
อ้าวข้อที่ 5 คำพิพากษาในคดีนี้ศาลบอกว่า
ข้อที่5 ค่ะ ศาลประเด็นเรื่องของคณะกรรมการคัดเลือกและรฟม.ที่กระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีหรือไม่ตามมาตราเท่าไหร่เท่าไหร่ที่ว่าไปเนี่ยนะคะ
ครับ
การแก้ไขหลักเกณฑ์ไม่ใช่ผลโดยตรงที่ทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย ดังนั้นการอ้างว่าการแก้ไขหลักเกณฑ์ทำให้ต้องว่าจ้างที่ปรึกษาใหม่จึงไม่อาจรับฟังได้เพราะไม่ใช่ความเสียหายโดยตรง
ประเด็นที่ 5 คือประเด็นที่ผู้ฟ้องคือ BTS ร้องไปบอกว่าผลของการเปลี่ยน TOR เนี่ย
ทำให้เขาเสียหาย
ทำให้เขาเป็นการละเมิดต่อเขาทำให้เขาเสียหายโดยตรง
นะ ต้องว่าจ้างที่ปรึกษา
ต้องว่าจ้างที่ปรึกษาจึงเรียกร้องเงิน 500,000 บาทศาลตัดสินบอกว่าไม่อาจรับฟังได้เพราะไม่ใช่ความเสียหายโดยตรง
ศาลบอกว่า ไม่ใช่ จึงถือว่าไม่ได้เป็นการกระทำละเมิดต่อ BTS นะไม่อาจพิพากษากำหนดค่าเสียหายให้แก่ BTS ได้ค่ะ
นี่คือ5ประเด็นที่ศาลตัดสินครับ แล้วไอ้โครงการนี้มันเป็นยังไงล่ะ โครงการนี้มูลค่าที่ผมเล่าให้ฟัง 140,000 ล้านบาท
ค่ะ
วันที่ 21 สิงหาคม 2563 ประมูลสายนั้นไประยะทาง 13 กิโล
ตะวันตกตะวันตก อ่าฮะ
ให้ยื่นซอง เป็นวันที่ 23 กันยา 62 นะครับ
ค่ะ
เกณฑ์พิจารณาเนี่ยซองเทคนิคบวกกับซองราคา ได้คะแนน 30% คะแนนราคา 70% ตรงนี้แหละครับ
อืม
คือตัวเงื่อนไขหลักครับ แล้วก็แก้ยังไง มาดูนี่เกณฑ์เดิม นะครับ พิจารณาแต่ละซองแต่ละซองแต่ละซองไปใครผ่านเกณฑ์แรกผ่านซองแรกเข้าประเมินรอบที่สอง
พิจารณา 2 2 2 3เปิดไปทีละซอง
เปิดประมูลซองสองถ้าไม่ผ่านตกใครที่ผ่านมาพิจารณาราคา
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ในการพิจารณาราคาคณะกรรมการตามมาตรา 35เนี่ยไปแก้เกณฑ์ให้ใช้ 30 70พูดง่ายๆถึงคุณเสนอผ่านเทคนิค ผ่านหลักเกณฑ์ทางวิศวะผ่านระบบมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
พอมาเสนอราคาให้นับรวมใหม่
อืม
แทนที่ใครเสนอราคาที่สูงกว่า คนนั้นได้สิทธิ์ไป
ได้ไป
คณะกรรมการเนี่ยชุดเนี่ยที่บอกว่าเมื่อศาลบอกว่าขัดกับกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
จะรับผิดยังไง มาดูถ้าไม่เข้าใจเกณฑ์มันเป็นแบบนี้ คณะกรรมการตามมาตรา 35 36 ของสายสีส้มเนี่ยนะ
ค่ะ
คือคณะกรรมการที่ทำการ คัดเลือก หลักเกณฑ์ออกหลักเกณฑ์ในการประมูล มีคนนี้ คุณกิติกรตันเปา
คุณกิตติกรตันเปาผู้ช่วยผู้ว่าการรฟม.รักษาการรองผู้ว่าการรฟม.
ตอนหลังเป็นรองผู้ว่าการรฟม.เป็นประธาน
ค่ะ ประธานคณะกรรมการนะคะ
คณะกรรมการมาในองค์ประกอบแบบนี้ ผู้แทนกระทรวงคมนาคมผู้แทนสำนักอัยการสูงสุด ผู้แทนกระทรวงการคลังผู้แทนสำนักงานงบประมาณ
กรมเจ้าท่า
กรมเจ้าท่าผู้ทรงคุณวุฒิ
ผู้ทรงคุณวุฒิ พัฒนาโครงการรถไฟฟ้า
และตัวรฟม.
ใช่ใช่
ปรากฏว่าในการพิจารณาเรื่องนี้คุณผู้หญิงเมื่อกี้ดูอีกทีดิ
จากงบประมาณนะคะจากสำนักงบ
คุณผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ยเธอคนนี้
คุณกนกรัฐขุนทอง
คุณกนกรัฐขุนทองเนี่ยคัดค้านการแก้ไขหลักเกณฑ์นี้คนเดียว
จากจำนวนคณะกรรมการทั้งหมดและให้มีการลงไว้ในบันทึก
ใช่ เธอเป็นนักสู้มาก เธอคัดค้านทำไมเธอคัดค้านนี่คือเกณฑ์เดิมครับ
เกณฑ์เดิมซองที่ 1 คุณสมบัติทั่วไปค่ะ
ซองที่หนึ่ง ถ้าผ่าน
ไปที่ซองที่2คือคุณสมบัติทางเทคนิค
ซองเทคนิคให้คะแนนเป็นร้อยละมี5หัวข้อ แต่ละหัวข้อกำหนดว่าต้องได้มากกว่า 80% จึงจะผ่าน
และตัดสินโดยคะแนนรวมต้องมากกว่า 85% ถึงจะไปเปิดซองที่3
ผ่านตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ก็ตกไป
ใช่ถ้าผ่าน
ใครผ่าน
เปิดซองที่ 3
จึงจะมาดูแลข้อเสนอด้านการลงทุนและผลตอบแทน
ผู้ชนะก็แน่นอนว่าเป็นผลประโยชน์ที่สูงที่สุดเงินตอบแทนให้รัฐมากที่สุดนั่นเอง
นี่คือเกณฑ์เดิม ไม่มีการนำผลประโยชน์ใดๆออกมาใช้ แต่เกณฑ์ใหม่ที่เปลี่ยนแปลง มติให้รับซองเทคนิคให้ราคา 30-70% นี่แก้ไขตรงนี้
ใช่ค่ะ
ไอสัดส่วน 30 ต่อ 70 เนี่ยมีการกำหนดแบบซ่อนเงื่อนให้แบ่งเป็น 60 กับ 10 อีก
เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย 70-30 เนี่ยก็คือเป็นเทคนิคและราคาล้วนแต่พอมาเป็นสัดส่วน 70 ที่มีการดูเรื่องของราคาเนี่ย แบ่งเป็น 60 และ 10 เพิ่มเติม
60 คิดจากใคร คิดจากรัฐต่ำที่สุด
เมื่อพิจารณาจากราคาปัจจุบัน
10% พิจารณาจากความเหมาะสมความสมเหตุสมผลของราคา โดยอิงจากราคากลางอีก
อันนี้คือใช้ดุลพินิจเหรอ
คณะกรรมการมีดุลยพินิจมาก
อันนี้ใช้ดุลพินิจเหรอ10เนี่ย
ผมไม่รู้ว่าใครเป็นคนสั่งการให้ดำเนินการตอนนั้นเราถามผู้ว่าการ รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
ค่ะ
คุณภัคพงศ์สิริกันทรมาศ ท่านบอกว่า
โครงการยังไม่ได้เปิดยื่นซองนะตอนนั้นนะคะแล้วก็ยังไม่ได้มีการปรับแก้หลังจากที่รับข้อเสนอแล้วจึงยังไม่มีผู้เสียหายเกิดขึ้น อีกทั้งให้เวลาในการทำข้อเสนอ70วันมีเวลาเพิ่มไม่น่าจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบหรือเอื้อต่อใคร
ท่านชี้แจงแบบนี้ครับแต่ถึงตอนนี้พอศาลตัดสินออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง
ณตอนนั้น
คดีนี้ BTS เนี่ย ฟ้องรฟม.เนี่ยและคณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา 36 เนี่ย
ค่ะ
3 ส่วน 1. ฟ้องศาลปกครอง ว่าออกประกาศยกเลิกเนี่ยสายสีส้มเนี่ยไม่ชอบ แก้ไข TOR ผิดกฎหมาย
ไม่ชอบ ค่ะ
2. เรียกค่าเสียหายจากการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ในการประกวดราคาเนี่ย 500,000
ค่ะ
3. ฟ้องตามกระบวนการศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง1คดี ฐานความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157
157 และ 165 และพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตมาตรา 172 ไม่ใช่คุกอย่างนี้หรอ
ไอ
เอาไอเหรอไอเหรออ๋อ
แต่ไอออกคุกครับ เมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 64 เนี่ยศาลคดีทุจริตเนี่ย ได้นัดคู่ความในบริษัทเนี้ยคือบริษัท BTS คณะกรรมการคัดเลือก มาพิจารณาหลักฐาน หลังจากศาลมีคำสั่งรับฟ้องไว้พิจารณาแล้ว
อ๋อเอาอย่างนี้คุณผู้ชมขออนุญาตสรุปเมื่อสักครู่ที่เราเห็นข้อที่1ข้อที่2เนี่ยศาลปกครองเนี่ยตัดสินไปแล้วข้อที่1ศาลปกครองตัดสินว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายส่วนข้อที่2เนี่ยก็คือยกฟ้องเพราะว่ายังไม่เกิดความเสียหายกับ BTS แต่ในส่วนที่3เนี่ย BTS เขาไปฟ้องไว้ตั้งนานแล้ว
ฟ้องไว้ตรงนั้น
เมื่อ 64
แล้ว ทำอะไรแล้ว แต่คณะกรรมการตรงเนี้ยดูให้ดีนะผมว่า ทั้งรฟม.ทั้งคณะกรรมการคัดเลือก ที่ร่วมกันแก้ไขเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์คัดเลือกเนี่ย
ค่ะ
เหนื่อยครับ ถ้าพิจารณาจากคำสั่งศาล5ข้อเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปรอดูการพิจารณาของศาลอาญาคดีทุจริต
ไปดูอีกทีหนึ่งคณะกรรมการคัดเลือกมีใครบ้าง คณะกรรมการตามมาตรา 36 ในโครงการสีส้มกิติกรตันเปาจีรุตวิสารจิตประสิทธิ์สิริภากรประภาสคงเอียด
วิทยายาม่วง
อัศไทยรัตนดิลกณภูเก็ต
การผจญ
กาดผจญ อุดมธรรมภักดี
อุดมธรรมภักดี
หนาว
BTS ก็ไปฟ้องไว้ที่ศาลทุจริต
คณะกรรมการรฟม.ก็หนาวเพราะในการพิจารณารอบนี้ผู้ว่าการรถไฟเข้าไปชี้แจงในที่ประชุมด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นไหม โครงการของรัฐ ใครบิดเบี้ยวนะ ของแบบนี้มันศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
ค่ะทั้งหมดนี้คือฐานท้อของวันนี้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณบักบั่นดิฉันวิลาสินีพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ